สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเลโก้จีน Avenger Infinity War นะครับสำหรับวันนี้เป็นการรีวิวเลโก้จีนนะฮะ นี่เป็นเลโก้จีนAvenger Infinity War นะ เป็นชุดรวมฮีโร่เลยนะครับผม 16 ตัว 16 กล่องในชุดนี้ฮะ อันนี้เลโก้จีนที่ผมมารีวิวนี้เป็นเลโก้จีนของยี่ห้อนี้ฮะ ยี่ห้อ Decool นะ Decool Decool นะ Decool นี่ยี่ห้อ Decool ซึ่งไอ้ยี่ห้อ Decool เนี่ยตอนเนี้ยไม่มีนะครับผม คือบริษัทเขาเหมือนเปลี่ยนชื่อยี่ห้อนะฮะ เป็นอันอย่างอื่นนะ แต่ผมจำชื่อยี่ห้อไม่ได้ อันนี้ก็ถือว่าก็ยังทำอยู่นะ แต่แค่เปลี่ยนชื่อยี่ห้อเฉย คือเราจะไม่เห็นเลโก้ Decool ใหม่ๆออกมาเนาะ โอเค อันนี้คือแพ็กเกจของเขานะฮะ ซึ่งพูดตรงๆเลยผมอยากได้กล่องแบบเนี้ย ในแบบ16 กล่องที่ผมซื้อมานะ ไม่ได้แค่ชุดนี้ชุดเดียวเลย แล้วที่เหลือไม่ให้ผมให้กล่องแบบนี้ผมมาเลยสักร้านเลยให้แค่แบบกล่องข้างในเปล่าๆมา อันนี้เก็บไว้เลยโอ้โหเสียดายมากนะผมอยากได้แบบเนี้ย มันดูสวยดี มันดูอลังการดีนะฮะ ข้างหน้ากล่องก็จะมีนี่ กัปตันอเมริกา ฮักนะฮะ กัปตันมาเวล สไปเดอร์แมน ไอรอนสไปเดอร์แมนนะฮะ ตอนนี้ ทอ แล้วก็ไอรอนแมนมา50นะนี่ นี่ไหม16 กล่องนะนี่16 กล่องนะซูเปอร์ฮีโร่นะครับผมนี่ข้างหน้าสวยงามมากอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านบนกันดีกว่า นี่คือภาพรวมของชุดนี้นะฮะ นี่ minifig ทั้งหมด 16 ตัวนะครับ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยฮะ คืออลังการมากครับผม นี่มีกี่ตัวเนี่ย แบล็กวิโดว์ สตาร์ลอร์ด กาโมรา โลกิ ด็อกเตอร์สเตน กัปตันมาเวล กัปตันอเมริกา ทานอส อิมนี่มอนะฮะ วิชั่น แบล็คแพนเทอร์ ไอรอนสไปเดอร์แมน พี่ทอ ร็อกเก็ต ไอรอนแมน แล้วก็เดอะฮักนะฮะ ว้าว เยอะมากครับ 16 ตัวนี่ครับ นี่ทั้งหมด minifig ที่อยู่ในกล่องทั้งหมดนะครับ นี่ฮะ 16 ตัวซูเปอร์ฮีโร่ประมาณนี้นะฮะ โอเค มาดูมุมข้างนะฮะ มุมข้าง โอ้ใกล้เหลือเกิน ดูจะดูให้ดูยังไงดีเนี่ย มันชิดกำแพงพอดีเลย อันนี้ประมาณดูมุมข้างแล้วกันนะ นี่ฮะ นี่มีทานอสกับอิมมี่มออยู่ข้างๆครับ อยู่ทางซ้ายมือผมนะ อ่ะ มาทางขวาบ้างฮะ ทางขวาครับ มีไอรอนสไปเดอร์แมน ด็อกเตอร์สเตน แล้วก็ไอรอนแมนนะฮะ นี่ อันนี้เห็นกล่องข้างในละ ข้างหลังนะฮะ นี่ข้างหลังนะฮะ minifig ทั้งหมด 16 ตัว บอกเลยว่ามีอะไรบ้างนะฮะ 16 ตัวนะฮะ นี่ 4 8 6 นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวแค่ 4 ตัวนะผม คือ 4 ตัว 4 ตัวที่อยู่ข้างหน้ากล่องนะ ผมจัดเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่รู้ว่าตรงนี้ที่เขาเรียงเนี่ย มันจะเรียงให้เหมือนในกล่องหรือเปล่า ในกล่องเรียงไว้แล้ว เป็นเลขๆไปเลยนะฮะ โอเค มาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะมีเทปตรงนี้นะ ผมตัดไปแล้ว เนี่กล่องเนี่ยเหมือนมีลายด้วยฮะแต่ ลายมันดูเป็นเหมือนจาก comic ของมาเวลหรือเปล่าไม่รู้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะฮะแต่สวยดีฮะนี่เปิดมานะฮะ นี่ตรงนี้มันมีรอยปะด้วยนะสามารถแกะออกได้นะแต่ผมไม่แกะหรอกเพราะว่าอันเนี้ยปะ พอแกะออกมาเนี่ยมันเห็นไหมมันจะมีร่องรอยอยู่ตรงนี้แกะออกมาแล้วมันดึงมาแล้วมันอาจจะสวยมันจะสวยมากเลยแต่ผมไม่แกะหรอกเพราะอย่างเงี้ยก็สวยละ นี่ ตัวที่ผมจะมารีวิววันนี้นะฮะอย่าลงสินี่2 4 6นี่2 4ตัวนี้ เนี่ยทานอสกัปตันอเมริกากาโมรา โลกิเรียงเลขเลยนะผมจะเรียงเลขเลย เนี่ยให้ดูมุมข้างบน นี่ฮะ part แรกนะ EP 1นะฮะจะรีวิวแค่4ตัวนี้ข้างล่างนี้ EP 2ก็เนี่ย4ตัวนี้ EP 3 4ตัวนี้ EP 4อีก4ตัวนี้นะครับผมโอเค วันนี้เรามารีวิวเจ้าตัวข้างหน้ากล่องทั้ง4ตัวนี้กันเลยนะครับผมมา ดึงออกมาเลย คลิปนี้น่าจะยาวกว่าคลิป EP อื่นๆนะ เพราะว่ามันเป็นคลิปอันนี้ อันนี้ผมเก็บไว้ข้างๆแล้วกัน ว่าวันนี้เราจะมารีวิวแค่4กล่องนี้นะฮะ ไม่งั้นคลิปจะยาวเกินไป มาเริ่มจากกล่องแรกเลย ทานอสนะฮะนี่ ทานอสตัวนี้เลยแบบ ทานอสเป็นเวอร์ชัน Infinity War นะอันนี้ออกมาตั้งแต่ตอนที่หนัง Endgame ยังไม่เข้าเลยซึ่งผมไม่ได้มารีวิวไงเอาของเก่าๆเลยมารีวิวก่อนนะ โอเค รหัสยี่ <laughs> ไม่ใช่รหัสลิ้นพัน ยี่ห้อ Decool นะอันนี้ผมไม่รีวิวนานมากแล้วนะจริงๆแบบ เป็นเดือนแล้วอะ 3-4 เดือนแล้วมั้งเนี่ย ซึ่งผมว่าพยายามจะกลับมาทำไว้นะครับ ไม่รู้จะคนดูจะเท่าเดิมหรือเปล่าเพราะคนดูก็น้อยอยู่แล้วเนาะโอเคนี่ Decool ฮะซูเปอร์ฮีโร่รหัสคือ0297นะฮะ นี่ทารอสนี่ตัว minifig ตัวข้างล่างนี้ครับผมข้างบนก็เป็นตัวทานอสฮะกล่องเปิดแล้วนะนี่เปิดแกะสไตล์ Decool ฮะนี่กล่องทางด้านข้างนะ นี่เป็นวิธีการต่อซึ่งต่อง่ายเพราะทานอสตัวนี้เป็น minifig นี้ต่อเสร็จแล้วด้านข้างเหมือนกัน ข้างหลังก็จะบอกว่ามีตัวอะไรบ้างมีตัวอะไรบ้างเนาะ ข้างล่างก็ไม่มีอะไรนะฮะ โอเคกล่องต่อมาฮะ กัปตันอเมริกาฮะสตีฟโรเจอร์เวอร์ชันมีหนวดมีเครานะฮะกับโล่ของเขาที่เล็กก็ต่อยหนึ่งกันอะไรไม่ได้นะฮะโอเค ก็รหัสคือ0298นะนี่เรียงกันเรียงรหัสเลยนะผม สวยงามฮะ มีเขียนบอกนะกัปตันอเมริกาไอ้ทานอส นี่วิธีการประกอบฮะ เพราะมัน minifig เดี่ยวๆไง ข้างหลังไม่มีอะไรนะฮะ ข้างบนข้างล่างโอเค ต่อมานะฮะ กาโมล่าฮะรหัสคือ0299นะฮะ นี่สวยงามถือดาบนะฮะนี่มีเขียนชื่อตรงนี้กาโมล่ากัปตันอเมริกาทานอส สวยงามฮะข้างบนนะ ข้างๆฮะวิธีการประกอบนะ นี่ประกอบเสร็จแล้ว ต่อมาครับโลกิครับชายผู้ <laughs> เทพแห่งการหลอกลวงนะ โอเค อันนี้รหัสคือ300 3000สวยงามมากโลกิมีพระคาถาฮะ ตัวนี้สวยงามมากเลยโลกิ โลกิฮะ นี่วิธีการประกอบผมชอบเขาโลกิมากเลยสวยงาม โอเค เดี๋ยวเราไปดู minifig แต่ละตัวในกล่องนี้กันเลยนะครับ โอเค ไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู minifig แต่ละตัวกันเลยนะครับผม อ่ะ มาเริ่มจาก big fig ตัวแรกกันเลยนะ นี่ทานอสฮะ ซึ่งตัวนี้เรียกว่าเคยออกมาแล้วนะผมเป็น big fig คือตัวเดียวกันเลย เรียกว่าตัวเดียวกันเลยดีกว่า ของข้างในที่ให้มาเหมือนกันเลยแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็น big fig เนาะ ซึ่งผมเคยรีวิวตัวนี้ไปแล้วครับ ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้ว เป็นกล่องทานอสของยี่ห้อ Decool นะ ไอ้กล่องนั้นเคยรีวิวไปแล้วนะฮะ ซึ่งไอเนี้ย อันนี้ไม่ชัวร์นะว่าแต่ละร้านเขาจะขายเหมือนกันหรือเปล่า แต่ว่าสมมติว่าเราไปซื้อเจ้าตัวนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นแบบกล่อง big fig ใช่ไหมเขาจะขายราคาประมาณ 60-80 ประมาณนี้นะฮะ ก็จะ แพงก็จะเป็นราคาของ big fig อยู่แล้วนะฮะ ซึ่งไอ้กล่องเนี้ยไม่รู้ว่าเจ้าของร้านเขาจะฉลาดหรือว่าแบบ คิดแบบถ้าเป็นกล่องปกติฮะ กล่องปกติขนาดของเจ้าทานอสเนี่ยฮะ กล่องก็ประมาณ 30 25 30 นะฮะ ซึ่งเจ้าตัวนี้กล่องทานอสตัวนี้ก็ในกล่องประมาณนั้น ซึ่งไม่ชัวร์เจ้าของร้านแต่ละร้านจะขายเหมือนกันหรือเปล่า อาจจะขายถูกเหมือนกันหรือว่าขายแพงเหมือนกันนะ เอาราคา big fig มาเป็นตัวขายตัวนี้นะ โอเค เหมือนตัวนี้ทานอสตัวถูกขึ้นมาฮะ ซึ่งทานอสตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามมากนะ เดี๋ยวสกรีนตรงหัวนะสกรีนตรงนี้ฮะ หน้าโกรธสวยงามฮะ นี่มีนี้สวยงามลายสกรีนก็สวยงามฮะ นี่มีนี่ครับนี่ อันนี้ความพิเศษของ Decool ฮะผมเคยรีวิวไปแล้วตัวนี้เหมือนกันเลยลายสกรีนนี่ลายสกรีนถุงมือไว้ด้วย นี่ Time Stone Power Stone Fake Stone Lily Stone Soul Stone My Stone นะนี่ลายถุงมือขึ้นมาใหญ่เลย ซึ่งสามารถเปลี่ยนมือได้ฮะนี่ค่อยมือสีม่วงมา2อันนะ นี่ฮะสำหรับแบบใส่ถุงมือ นี่แต่ผมจะเห็นตัวนี้อยู่ขึ้นนะก็อาจจะหาแขนมาเปลี่ยนก็ได้ฮะจะได้สวยงามฮะ นี่มีดาบมาให้ด้วยนะ ดาบ เล่มใหญ่เลย ถือว่าสวยงามมากนะ นี่ทานอสวนรอบสักทีนึง ข้างหลังก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็น big fig ปกติฮะ โอเคมาตัวที่2ฮะ กัปตันอเมริกาของเราครับ The First Avenger ของเราเนี่ยฮะ ตัวนี้ถือว่าสวยงามมากฮะ นี่ลายสกรีนก็มาดูลายสกรีนของเขากันดีกว่า ข้างหน้าก็คือลายสกรีนข้างหน้านี่คือสวยงามมากเลยนะ ครับผม นี่สวยงามมากครับ คือ Decool เนี่ยเป็นยี่ห้อที่เรียกว่าสกรีนสวยมากเลยนะ สกรีน minifig มาถือสวยมาก ลายสวยมาก ลายคมอะไรอย่างนี้เลย นี่ดูหน้าครับ นี่หน้ากัปตันอเมริกาแบบมีเคราฮะ สวยงามฮะ นี่ผมแบบเท่ๆนะ ข้างหลังนะ นี่ข้างหลังครับ ก็ลายของ Infinity War นะ เป็นเวอร์ชันของ Infinity War มีที่อันนี้วาง มีที่แบบ ให้ minifig โชว์ได้ นี่มีกรงเล็บเป็นโล่ของกัปตันอเมริกาฮะ ในภาคนี้ สวยงามฮะ อันนี้เป็นพลาสติกอ่อนนะนี่ดีด้วย คือถ้าเป็นแบบยี่ห้ออื่นนะ เขาจะ ใช้พลาสติกแข็งกันนะ อันนี้ใช้พลาสติกอ่อน ถือว่าแปลกมาก โอเค มาดูหน้าของเขาอีกหน้าหนึ่งดีกว่า มีหน้าไหมนี่ มีสองหน้าครับ หน้ายิ้มฮะ กับหน้าโกรธนี่ หน้าขึม นี่หน้ายิ้ม ถือว่าสวยงามมากฮะ โอเค ตัวต่อไปกันเลย กับธิดาของทานอสครับ กาโมล่าฮะ นี่กาโมล่าตัวนี้เลย ถือว่าสวยงามมากเลยนะ ถ้าดูจริงๆถือว่าสวยงามมากเลย ดูในกล้องก็ถือว่ายังสวยอยู่นะ นี่มีดาบให้หนึ่งเล่มนะครับ ดาบนี่ก็พลาสติกอ่อนเหมือนกันนะดีดได้ ซึ่งไอ้พลาสติกแข็งก็มันก็ไม่แทบไม่แตกต่างกันนะ อันนี้จะผมรู้สึกว่ามันอ่อนกว่า เนี่ยไอ้ดาบเนี่ยรู้สึกอ่อนกว่า แต่อันอื่นผมรู้สึกว่ามันแข็งอ่ะ มันแข็งกว่านิดหน่อย มันก็ดีดได้เหมือนกันแหละ นี่ครับข้างลายสกรีนเสื้อฮะ สวยงามมากฮะ ไอ้กางเกงเนี่ย ไอ้ตรงกางเกงเนี่ย มันเป็นสกรีนแบบผมไม่รู้ว่ามันไม่ตรงกันนะ อันนี้ยืนตรงแล้วเนี่ย ยืนตรงแล้ว แต่เนี่ยตรงนี้มันไม่ค่อยเท่ากันเห็นไหม เห็นไหม ถ้าจะให้เข้ากันตรงนี้มันต้องเอ็นยังไง นี่ไม่ตรงกัน สวยงามฮะ เสื้อสีเทาฮะ สวยงามมาก ข้างหลังนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าของเขานี่ มีไฮไลท์เป็นสีชมพูชมพูให้ด้วยนะฮะ นี่ สวยงามมากฮะ ดูหน้าชัดๆดีกว่า มันถือว่าแกะยากนะฮะ นี่คือหน้าของกาโมล่าชัดๆนะฮะ ยิ้มเลยหน้ายิ้มสวยงามมากฮะ มีหน้าหนึ่งฮะ หน้าโกรธฮะ นี่ หน้าโกรธนะ นี่สวยงามฮะ รู้สึกว่ามันมีรอยอยู่นะ อันนี้มันมาจากไหนรอยเนี่ย สกินตกหล่นนิดหน่อยนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ นี่สวยงามฮะ หน้าโกรธนะ เย้ โอเค ต่อมาฮะ โลกิ โลกิ นี่ก็คุมไม่ได้ นี่ เทพเป็นการหลอกลวงฮะ ถือสวยงามมาก ดูลายสกรีนกันเลยฮะ นี่หน้ายิ้มแบบสะแยะเลย นี่พลาสติกอ่อน อ่อนเหมือนกันหมดแหละ นี่ อันนี้ก็อ่อนเหมือนกัน นี่มีมณีด้วย อันนี้เป็นกระทาโลกิ ไม่รู้ว่าในนี้มี Space Stone อยู่หรือเปล่านะ ถือสวยงามมาก นี่ถอดได้นะครับ นี่ ถอดได้ นี่เอาเข้าไม่ได้ นี่ลายสกรีนข้างหน้าฮะ นี่ลายสกรีนตรงเสื้อก็ถือว่าสวยงามนะ อันนี้เป็นลายสกรีนที่เป็นเวอร์ชันของ Thor Ragnarok นะฮะ นี่ออกมาในชุดของ Thor Ragnarok ซึ่ง เหมือนชุดใน Infinity War น่าชุดเดียวกันหรือเปล่าไม่ชัวร์เหมือนกันนะไอชุดนั้นนะ อ่ะดูลายสกรีนข้างหลังดีกว่า นี่ว่าเหมือนกันเลย เหมือนข้างหน้าเลย เหมือนแค่กลับข้างกันยังไงไม่รู้ <laughs> ก็ถือว่าสวยงามนะ นี่ลายสกรีนข้างหลังฮะ โอเค ดูหน้าของเขากันดีกว่า นี่หน้ายิ้มแบบชั่วร้ายฮะ ไปหน้าหนึ่งฮะ อุ้ยหน้าเหงื่อแตกฮะเหงื่อแตกเลย น่าจะกลัวน่ากลัว นี่ผมชอบหน้านี้มากเลยคือมันเป็นหน้าแบบโลกิกลัวนะ ถือว่าหาได้ ยากเลยนี่สวยงามมากน่ากลัวเหงื่อแตกพักๆเลย ก็จบกันนะครับสำหรับการรีวิวเลโก้จีน Decool เซต16 ตัวนะครับซูเปอร์ฮีโร่ของ Avenger Infinity War นะ ก็ถือว่า สวยงามมากแต่ minifig แต่ละตัว big fig ด้วยนะครับสวยงาม ซึ่งใน part นี้ก็มีรีวิวทานอสเนาะกัปตันอเมริกากาโมราแล้วก็โลกินะผมก็กลับมาทำคลิปแล้วนะไม่รู้ว่าคลิปต่อไป EP อื่นๆเนี่ยมันจะมาตอนไหนนะผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันหวังว่าเพื่อนๆคงจะไม่ลืมกันนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดนะครับผมอ่ะมีอีกอย่างหนึ่งครับ มีอีกอย่างหนึ่งครับโอ้โหลิ้นพันนะ ถ้าพวกคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ จะพยายามปรับแก้ไปเรื่อยนะให้พัฒนาช่องตัวเองไปเรื่อยๆเนาะก็ไม่รู้ว่าผมจะ ทำคลิปได้ดีกว่านี้หรือเปล่านะอันนี้ก็สุดๆของผมแล้วเพราะว่าเรื่องทรัพยากรอะไรผมก็มีน้อยเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีจะพูดครับขอกราบสวัสดีครับ